ภัยอันตรายที่แม้แต่แม่ผู้รักลูกสุดหัวใจ หรือลูกผู้กตัญญู ก็ไม่สามารถช่วยเหลือกันได้ ที่มาและเนื้อหา ภัยนี้ปรากฏอยู่ในภยเภรวสูตรซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าถึงประสบการณ์ของพระองค์เอง เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าลึก อันน่าสะพรึงกลัว พระองค์ทรงเผชิญกับความกลัวในรูปแบบต่างๆ และอมาตาปุติกภัย ก็คือหนึ่งในความกลัวที่พระองค์ต้องเอาชนะให้ได้ พระองค์ทรงจินตนาการถึงสภาวะที่ต้องอยู่เพียงลำพังในป่าลึก หากมีสัตว์ร้ายหรือภยันตรายใดๆเกิดขึ้นในฉับพลัน ในวินาทีนั้นจะไม่มีใครเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่พี่น้อง หรือลูก มาคอยช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งรับรู้ได้ เป็นสภาวะของความโดดเดี่ยว และต้องพึ่งพาตนเองอย่างถึงที่สุด ความหมายเชิงลึก แก่นแท้ของภัยนี้ อมาตาปุตติกภัย ไม่ได้หมายถึงแค่การอยู่คนเดียวในป่า แต่เป็นอุปมาที่ชี้ให้เห็นสัจธรรมของชีวิตสามประการคือ ภัยจากการรับผลกรรม กรรมวิบาก เมื่อถึงเวลาที่ผลแห่งกรรมชั่วที่เราเคยทำไว้ส่งผล ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของความเจ็บป่วย ความวิบัติ หรือความทุกข์ทรมานทางใจ ในขณะนั้นเราต้องเป็นผู้รับผลนั้นแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครสามารถมาแบ่งเบาหรือรับแทนเราได้เลย เป็นสภาวะตัวใครตัวมันอย่างแท้จริง ภัยจากความตายมรณะภัย ในวาระสุดท้ายของชีวิต ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความตายเพียงลำพัง แม้จะมีคนที่เรารักอยู่รายล้อม พวกเขาก็ทำได้เพียงเฝ้ามอง แต่ไม่สามารถก้าวข้ามความตายไปกับเรา หรือช่วยยื้อชีวิตเราไว้ได้ ภัยจากความทุกข์ทางใจกิเลสภัย เมื่อเราจมอยู่กับความเศร้า ความวิตกกังวล หรือความสิ้นหวังอย่างรุนแรง คนรอบข้างให้ได้แค่กำลังใจ แต่ไม่สามารถเข้ามาดับทุกข์ในใจเราได้ เราต้องเป็นผู้ต่อสู้กับกิเลสในใจของเราเอง ทางออกจากภัย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า วิธีเอาชนะภัยเหล่านี้ไม่ใช่การวิ่งหนี หรือการแสวงหาที่พึ่งภายนอก แต่คือการสร้างที่พึ่งภายใน ซึ่งก็คือคุณธรรมในใจของเราเอง อันได้แก่ สติ สมาธิ และปัญญา ที่ได้อบรมมาดีแล้ว ที่พึ่งอันประเสริฐสุดที่จะช่วยเราได้ในวินาทีสุดท้าย ก็คือพระรัตนตรัยในใจเรานั่นเอง